ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เสียงก้องไหมครับ
เห็นนะครับ เสียงไม่ก้อง
ทางแอดมินนะครับ เสียงก้อง ผมของผมไม่แน่ใจของผมเสียงก้องป่ะ
เสียงไม่ก้องครับ
โอเค ครับ ครับ ขอบคุณครับ งั้นขอเริ่มเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลา 10 นาฬิกาแล้ว อยากจะเกริ่นนำสักเล็กน้อยนะครับรอเวลาอีกประมาณ 1 นาทีนะครับ คือเนื้อหาวันนี้ เรียนตรงๆนะครับว่ามันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างยาก คือมันมีที่มาที่ไปจากการที่มีน้องท่านหนึ่งเนี่ย มาสอบถามคำถามเล็กๆคำถามหนึ่ง แล้วตอนแรกเราก็คิดว่าเราตอบได้ และท้ายที่สุดมันเป็นคำตอบที่มันไม่ make sense มันเป็นคำตอบที่เราตอบไปเองเราก็งงเองนะครับ อันเนี้ยเมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้ว ก็เลยได้มีโอกาสนะครับมาทบทวนรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับ ประเด็นเสถียรภาพอีกรอบหนึ่ง ก็เลย ทำให้ได้มีความรู้มากขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ โควิดมันแพร่ระบาดเนี่ย ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่พอมีเวลาเยอะได้อยู่กับตัวเอง ได้มีโอกาสหยิบนั่นนี่นู่นมาอ่านนะครับ ก็เลย มีโอกาสทำความเข้าใจในหลายเรื่องที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งเรียนตามตรงว่าอ่านรอบแรกเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจ และ ผมคิดว่า ก็เป็นการยากที่จะทำให้หลาย ๆ ท่านเข้าใจ ในรอบแรก ในประเด็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็คิดว่า ผู้ฟังนะครับ ทุก ๆ ท่านเนี่ยก็ รอบแรกอาจจะคุ้นเคยกับศัพท์ได้ยินผ่านหูผ่านตาผ่านอะไรไปบ้างนะครับ เราจะได้ยินศัพท์ใหม่ๆเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ การ capture ความเข้าใจเนี่ย ผมคิดว่าก็ยังไม่เต็มร้อย อาจจะต้องทบทวน ไปข้างหน้า วกกลับมาทบทวนคลิปวิดีโอนะครับ ให้ไปศึกษาจาก YouTube อ่านเองบ้าง อ่าน commentary บ้างอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ง่ายจริงๆสำหรับเรื่อง stability นะครับ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวจะลองดูว่าแต่ละท่านจะพอเข้าใจ ได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง เพราะว่าช่วงท้ายก็จะมีแบบสอบถามนะครับ อ่ะ ได้เวลาแล้วเราเริ่มกันเลยนะครับ คือ ในตอนเริ่มต้นเนี่ยผมอยากที่จะเอามาตรฐานของ AISC นะครับ ซึ่งเป็นต้นแบบของมาตรฐานวสทฉบับล่าสุด 011038 มาตรฐานการออกแบบอาคารเหล็กโครงสร้างรูปพรรณ อาคารเหล็กโครงสร้างรูปพรรณนะครับ ซึ่งออกมาในปี 122 นะครับ ต้นแบบเนี่ยปี 2016 นะครับของ AISC ถ้าเราไปเปิดใน chapter C นะครับที่ชื่อว่า Design for Stability เนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็น 3 หมวดใหญ่ๆนะครับ หมวดแรกคือหมวด เรียกว่าส่วนย่อยแล้วกันนะครับ C1 C1 พูดถึงเรื่องของ general นะครับ C2 จะพูดถึงเรื่อง required strength นะครับ และ C3 พูดถึงเรื่อง available strength นะครับ ในส่วนของ C1 นะครับ general เนี่ยเขาก็พูดว่า มีรายละเอียดบ้างนะครับ เช่นอาจจะต้องพิจารณาการเสียรูปที่เรียกว่า deformation ที่อาจจะ เกิดขึ้นกับโครงสร้างนะครับ พิจารณา second order effect เราจะได้ยินคำใหม่ๆเพิ่มขึ้นสำหรับหลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น second order effect นะครับ แล้วก็พิจารณาเรื่อง stiffness reduction อ่ะ อันนี้เป็นอีกคำหนึ่ง คือคำว่าการลดลงของ stiffness นะครับ หลายท่านที่ยังสับสนอยู่ระหว่าง strength กับ stiffness ประเด็นนี้ผมคิดว่าต้องเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่า stiffness แตกต่างจาก strength อย่างไร ถึงจะเข้าใจต่อว่า stiffness reduction มันเป็นยังไง และมันส่งผลอะไรต่อนะครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องของ uncertainty แล้วเขาก็บอกอีกว่า วิธีการในการวิเคราะห์ ก็อาจจะใช้วิธีที่เรียกว่า direct analysis direct strength method นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ alternative method นะครับ ซึ่ง alternative เนี่ยอาจจะเป็น effective length method ก็ได้ หรือว่า first order analysis method ก็ได้ ELM FOM DM นะครับ ก็หลายท่าน พออ่านมาถึงจุดนี้ก็จะเริ่มงงแล้วว่าเฮ้ยมันคืออะไร direct analysis คืออะไร first order คืออะไรนะครับ ในส่วนของ คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า second order นะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มันก็จะเจอตัวอักษรอะไรแปลกๆ เพิ่มเข้ามาอีก ไม่ว่าจะเป็น P กับ delta สามเหลี่ยมใหญ่ แล้วก็ P คูณกับ delta ตัวอักษรกรีก ที่เป็นคล้ายๆกับ P delta เล็กนะครับ สองอันนี้แตกต่างกันยังไงเข้าไปอีก แล้วก็มีประเด็นที่เพิ่มเติมในวงเล็บข้อ 2 ว่า B2 เท่ากับ delta second ต่อ delta first เฮ้ย มันหมายความว่ายังไงเข้าไปอีก การเสียรูปที่เป็น second order เทียบกับ first order เริ่มงงละ อะไรคือ second อะไรคือ first order นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง total gravity load นะครับ มันทำให้หลายท่านเริ่มคิด เฮ้ยมันจะชีวิตมันจะยากไปไหนเนี่ยทำไมเราถึงต้องศึกษาอะไรพวกนี้ด้วย เราเคยวิเคราะห์ออกแบบด้วยวิธีการเดิมๆมา เราใช้แบบเดิม ก็น่าจะโอเคหรือเปล่าทำไมเราต้องดูวิธีใหม่ที่มันอ่านแล้วไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวมีคำตอบนะครับ ต่อมาครับมาถึงเรื่องของ required strength นะครับ ก็มีคำอธิบายในส่วนย่อยของ required strength ก็มีคำศัพท์มาอีกว่าอะไรคือ required strength มันแตกต่างจาก nominal strength หรือเปล่า มันแตกต่างจาก allowable strength หรือเปล่า หรือว่ามันแตกต่างจากอีกอันหนึ่งในส่วนของ C3 ที่เรียกว่า available strength ผมขอให้คำจำกัดความง่ายๆนะครับ คิดไว้ในใจก่อนว่า required strength คือมันแปลว่าอย่างนี้ก่อนว่ามันแปลว่ากำลังที่ต้องการ หมายความว่าเฮ้ย member หนึ่งเนี่ยมันจะต้องการให้มันมีความแข็งแรงเท่าไหร่ ซึ่งในนัยยะหนึ่งมันก็คือในฝั่งของ load นะครับ ที่มาส่งผลให้เกิดแรงภายใน ไม่ว่าจะเป็น bending moment ค่า 11 เช่นบอกมาว่าคำนวณออกมาแล้ว bending moment มีค่าเท่ากับ 1,250 เราก็ต้องการให้มันแข็งแรงมากกว่า 1,250 เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น required strength เนี่ยมันจะมองภาพไปในฝั่งของ load นะครับ ไม่ได้เป็น strength อย่างที่เราเคยพิจารณากัน คือเขาจะบอกว่าเออ member หนึ่งต้องการให้มันแข็งแรงเท่าไหร่ เนื่องจาก load ภายนอกที่มากระทำส่งผลให้เกิดแรงภายใน ไม่ว่าจะเป็น bending moment หรือ shear ค่านั้นค่านี้เป็นต้นนะครับ C2 พูดเรื่อง load นะครับ แล้วก็มาต่อด้วยเรื่องของ general analysis นะครับไอ้คำว่า general analysis ก็คือภาพรวมๆทั่วๆไป ก็มีคำอธิบายอะไรบางอย่างที่สับสนเพิ่มเข้ามาอีกก็คือมีการวิเคราะห์แบบ ASD LRFD เราคุยกันไปแล้วนะครับว่า ASD คือ allowable strength design LRFD คือ load and resistance factor design อันนี้เคลียร์อยู่แล้วนะครับ แต่ ASD ไม่ใช่ allowable stress design อีกต่อไป มันเป็น part ของ strength นะครับ แล้วก็บอกว่ามันต้องคูณ 1.6 ไปใน load combination ก็มีความสับสนเข้ามาอีกว่า 1.6 มันคืออะไรกันแน่ มันใช่ 1.6 ไป multiply กับ live load หรือเปล่านะครับ ซึ่งเขาก็บอกมาว่าอ่ะให้คูณ 1.6 เข้าไป และท้ายที่สุดหลังจากคำนวณอะไรเสร็จเรียบร้อย ค่อยเอา 1.6 หารกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหม divide by 1.6 ก็มีคำถามอีกเพื่ออะไรเนี่ยทำไมมันสับสนอะไรขนาดนี้นะครับ และมีประเด็นตามมาในส่วนของการวิเคราะห์ required strength วงเล็บมันคือ load นะครับ คือต้องพิจารณา initial system imperfection มันคืออะไร มันก็คือลักษณะที่โครงสร้างมันไม่สมบูรณ์ตามธรรมชาติของตัวมันเอง ซึ่งสามารถวิเคราะห์ด้วยวิธีการต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็น 2A 1 คือ direct modeling of imperfection เช่น เรารู้ว่าเสาธงของเรา ซึ่งปกติในการออกแบบเสาธงเนี่ยเราจะตั้งให้มันได้ดิ่ง แต่ปรากฏว่าตั้งจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ดิ่ง ซึ่งปกติมันไม่ควรจะได้ดิ่ง เพราะไม่มีใครทำให้งานก่อสร้างมัน perfect ได้ เพียงแต่เราจะต้องทำให้งานก่อสร้างอยู่ใน เกณฑ์การยอมรับที่เรียกว่า tolerance limit ที่ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถวิเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์ ตรวจวัดออกมาได้ว่ามันไม่ perfect มากน้อยแค่ไหนยังไง เราก็เอาความไม่ perfect ตรงนี้ เช่น ตรงปลายเสาธงมัน offset จากความดิ่งนะครับ ที่เราวิเคราะห์ที่เราใช้เป็นสมมติฐานเริ่มต้นในการออกแบบเนี่ย มันเบ้ออกไป 5 เซนติเมตร เราก็ใส่ 5 เซนติเมตรไปที่ปลายเสาธง แล้วก็ใส่แรงกระทำเข้าไป เพื่อที่จะดูว่าผลตอบสนอง response ไม่ว่าจะเป็น bending moment ที่ฐานนะครับ shear force ที่ฐานมันมีค่าเท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยเรียกว่า direct modeling คือ apply imperfection การเบ้ การเยื้องศูนย์ไปใน finite element analysis เลย หรืออีกแบบหนึ่งคืออาจจะไม่ใช่วิธีการที่ modeling เพราะว่าโดยปกติคนวิเคราะห์โครงสร้าง เขาไม่รอใช่ไหมครับ ให้โครงสร้างมันสร้างเสร็จแล้ว แล้วถึงค่อยโมเดล เขาต้องโมเดลก่อนเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นเงื่อนไขในการโมเดลก่อนก็คือสมมติสิว่าโครงสร้างมันไม่ perfect และวิธีการสมมติอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือแทนที่เราจะกำหนดให้โครงสร้างมันมีลักษณะเสาที่ตั้งดิ่ง 100%เป๊ะนะครับ เรากำหนดให้มันเอียงแบบแรกได้ไหมคำตอบคือได้ แต่เรารอไม่ไหว เรารอให้งานก่อสร้างแล้วเสร็จ แล้วมาพิจารณาวิเคราะห์ใน finite element ไม่ได้ เราก็เลยสมมุติให้มันตั้งตรง แล้ว apply lateral load เข้าไปที่เรียกว่า notional load notional load ก็คือแรงเสมือนที่สะท้อน capture สะท้อนความไม่สมบูรณ์ของโครงสร้างนะครับ ซึ่งโดยปกติมันจะ capture ความไม่สมบูรณ์อันเนื่องมาจากการที่เสาซึ่งเป็น member ที่ทำให้โครงสร้างทั้งระบบมันมีเสถียรภาพเนี่ยมันเกิดการเยื้องศูนย์ออกไปนะครับเขาเรียกว่าเบ้ออกเรียกว่า out of plumb ไปประมาณ 1 ต่อ 500 ซึ่ง 1 ต่อ 500 เป็นเกณฑ์การยอมรับได้นะครับ หมายความว่าเสายาว 5 เมตร มันสามารถให้ปลายเสาเนี่ยเบ้ออกจากแนวศูนย์กลาง ที่ควรจะเป็นที่เป็น ideal condition ออกไปได้1เซนติเมตรเป็นต้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามาดูในรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์โหลดที่กระทำนะครับ การวิเคราะห์ required strength นะครับ สมมุติผมมีคานตัวหนึ่ง ไม่เรียกคานเรียกเสาต้นหนึ่งนะครับ มีแรงกระทำในแนวแกนนะครับ เป็นแรงกระทำ P นะครับ Reaction ที่เกิดขึ้นที่ pin end condition ข้างล่าง มันก็คือแรง P ล้วนๆ ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิด ในช่วงเริ่มต้นเลยนะครับ เสาของผมเนี่ยมันไม่ ตรงแนว มันไม่ตรงแดวเป๊ะๆ มันมีการ เกิดโค้งหลังเต่า ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมคำตอบคือมันเกิดขึ้นได้ปกติ มันเป็นข้อเท็จจริงตามธรรมชาติที่ไม่มีโรงงานไหน ไม่มี fabricator รายไหน ที่สามารถควบคุมให้ member มันตรงแบบได้ มันย่อมมีการเยื้อง แต่มันต้องเยื้องภายใน limit ที่ยอมรับได้ แต่ไอการเยื้องเนี่ยมันส่งผลให้เกิด bending moment ขึ้น เห็นไหมครับ ว่าเมื่อ P มาคูณกับ delta 1 มันก็จะก่อให้เกิด bending moment ขึ้น ที่มีค่า m เท่ากับ P คูณ delta 1นะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเกิดการโค้งที่เกิดขึ้น ความไม่สมบูรณ์ที่เกิดขึ้น เรียกว่า out of straightness ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเยอะกว่าที่ รูปซ้ายมือนะครับ เป็นเดลต้า2 m ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็น p คูณกับเดลต้า2ตรงไปตรงมา ถูกไหมครับ ทีนี้ ใน commentary ของ AISC 360-16 มันก็มีตัวอย่าง แบบนี้ออกมา แล้วเขาก็ลอง apply ดูว่าถ้า เสาต้นนี้มี lateral load มากระทำนึกภาพคล้ายๆกับ โครง PEB นะครับ โครง PEB แล้วมีการต่อติดตั้ง gird นะครับ ติดตั้งผนังเข้ามาที่เสา แล้วเสาก็ยังรับ vertical load จากโครงหลังคาด้วย สถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมชาติ ถูกไหมครับ เขาก็บอกว่าอ่ะ ด้วย lateral load ที่เป็นค่าคงที่นะครับ เราใส่ P ที่เป็นแรงอัดเข้าไป แรง P ย่อมก่อให้เกิด displacement นะครับ และถ้าเกิด ความแตกต่างจากรูปเมื่อตะกี้คือเมื่อตะกี้เนี้ยมันเป็น P ที่คงที่นะครับ แต่ถ้า P axial force มันมีค่าเปลี่ยนแปลงไป ระดับของ P ที่เปลี่ยนแปลงไปย่อมทำให้การเกิด mid span displacement เปลี่ยนแปลงไปต่างไปด้วย mid span displacement เริ่มต้นจาก uniform load นะครับ และ uniform load นะครับ ที่เป็น mid ส่งผลให้เกิด mid span displacement เนี่ยไปคูณกับ P นะครับ ก็จะก่อให้เกิด bending moment bending moment ก็จะส่งผลให้ เสาต้นนี้เกิด displacement เพิ่มขึ้น จากระดับที่ไม่มี P และเมื่อ P เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ displacement ก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น จนทำให้ bending moment เพิ่มสูงขึ้น โอเคนะครับ ไปต่อนะครับสำหรับเสาที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า cantilever column เสา cantilever column เราโมเดลในคอมพิวเตอร์นะครับ เสาตรงดิ่งแบบนี้ apply uniform apply axial load แบบนี้ แน่นอนย่อมเกิด reaction แบบนี้ เกิด bending moment ไหมครับ ไม่เกิด ถ้าเกิดเราโมเดลเสาแบบ perfect condition แต่ถามว่าเสามีความ perfect จริงหรือเปล่าในสภาพความเป็นจริงคำตอบคือไม่หรอก มันยอมให้เกิดการหลุดดิ่งได้ สมมุติว่าการหลุดดิ่งเรากำหนดให้ไม่เกินเดลต้า1นะครับ แน่นอนว่า bending moment ที่เกิดขึ้นคือ m คูณกับ p เดลต้า1เป็นเรื่องธรรมดา ใช่ไหมครับ แล้วถ้า p คงที่เดลต้าเปลี่ยนแปลงไปเป็นเดลต้า2 m ก็ต้องเท่ากับ p คูณเดลต้า2ฉันใดก็ฉันนั้น แทนที่จะทำ p ให้คงที่แล้วปรับเดลต้าในตัวอย่างใหม่เขาก็บอกว่าเขาเปลี่ยนเดลต้าด้วยการเปลี่ยนระดับของแรงที่ปลาย ที่เราเรียกในตอนต้นว่า notional load นะครับ ถ้า notional load เปลี่ยนแปลง displacement ย่อมเปลี่ยนแปลง displacement ที่ปลายเปลี่ยนแปลงย่อมทำให้ bending moment ที่ฐานเกิดการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย ภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพของการวิเคราะห์โหลด โหลดคือ bending moment ใช่ไหมครับ อันเนื่องมาจากความไม่สมบูรณ์ของโครงสร้าง ความไม่สมบูรณ์คืออะไร คือความไม่ได้ดิ่ง เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ใน chapter C2 นะครับ เราว่ากันไปแล้วเรื่อง direct modeling นะครับ direct modeling สำหรับ member ก็มีการระบุไว้ครับว่าถ้า member เป็นเสาต้นหนึ่งมันเกิดความไม่ตรงแบบนะครับ ถ้าเกิดเราไปดูใน AISC ที่เป็น Code of Standard Practice เล่มนี้ 303 นะครับ มันก็จะมีการระบุไว้ว่ามันไม่ตรงแดวได้ 1 ต่อพัน L ต่อพัน หมายความว่าถ้าเกิดเสายาว 10 เมตรนะครับ มันเกิดโค้งหลังเต่าได้ไม่เกิน1เซนติเมตรเป็นต้น ถ้าเสายาว 5 เมตร มันก็เกิดโค้งหลังเต่าได้ไม่เกิน 0.5 เซนติเมตรเป็นต้นนะครับ เอาตัวนี้มาเป็นเกณฑ์ที่ลิมิตในการพิจารณา ส่วน notional load นะครับ ซึ่งก็คือเป็นแรงเสมือนที่เกิดขึ้นนะครับ แรงเสมือนที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นจริง มันเกิดขึ้นเนื่องจากสภาวะในการก่อสร้างจริงที่มันไม่ perfect เพราะมันไม่ได้ดิ่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเรา apply notional load คืออะไร ย้ำนะครับ โครงสร้าง ปกติเราออกแบบว่ามันดิ่ง แต่ในความเป็นจริงไม่มีทางที่มันจะดิ่งเป๊ะ 100%มันย่อมมีโอกาสเบ้ และเมื่อโครงสร้างมันเบ้นะครับ มันก็จะเกิดแรงภายในที่เพิ่มขึ้น อย่างที่ได้แสดงไปที่เรียกว่า required strength bending moment มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ และถ้ามันเพิ่มขึ้นไปมากๆนะครับ มากมากมาก มันจะเกิดการเสียรูปเยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบางส่วนของ member ที่เราเรียกว่า element เนี่ย บางส่วนของ element มันเกิดการ yield เมื่อ member เกิดการ yield เมื่อวัสดุเกิดการ yield เมื่อ element เกิดการ yield จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเกิดการ yield ค่า elastic modulus จากเดิมที่มันเคยมีค่าเท่ากับ E หลังจาก yield แล้วค่า E มันสมมุติว่าเป็น0ถ้าจำได้ พอ E กลายเป็น0 stiffness คือกลายเป็น0หมายความว่าเมื่อรับแรงดึงสมมุตินะครับ ว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นที่รับแรงดึง มันก็จะเมื่อเกิดแรงดึงเพิ่ม มันจะเกิด displacement มหาศาล หมายความว่ามันไม่มีความสามารถในการต้านทานการเสียรูปอีกต่อไป เมื่อ stiffness ลดลงนะครับ การเสียรูปจะเกิดขึ้นอย่างมหาศาล เมื่อการเสียรูปเกิดขึ้นอย่างมหาศาล แรงภายในที่เรียกว่า required strength ก็จะเกิดขึ้นอย่างมหาศาลตามไปด้วย และนี่คือประเด็นที่ตามมาว่า การพิจารณา required strength ก็พิจารณาว่า stiffness ลดลง เกิดการลดทอนลงด้วย factor ตัวหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็น 0.8 สำหรับ axial member สำหรับ flexural member ก็พิจารณาที่ TB นะครับ tau B แล้วคูณกับ flexural stiffness ซึ่งเป็น part ของคอลัมน์นะครับ เป็น part ของคอลัมน์ แล้วก็ tau B ก็ขึ้นอยู่กับ notional load นะครับ ปริมาณแรงที่กระทำด้วยนะครับ และท้ายที่สุดคือการวิเคราะห์ตัวสุดท้ายที่เรียกว่า available strength เห็นไหมครับ ตัวที่แตกต่างกัน required strength คือ load available strength คือ allowable strength หรือเปล่าคำตอบก็คือ available strength เป็น superset ของ allowable strength หมายความว่ายังไง หมายความว่า strength ที่เราวิเคราะห์ออกมาเป็น nominal strength มันสามารถเอาไปคิดในวิธีของ ASD ก็ได้ ที่เราเรียกว่า factor resistance นะครับ หรือเอาไปคิดในกรณีที่เป็น ASD allowable strength ก็ได้ ที่เราเรียกว่า allowable strength นั่นเองก็คือเอา nominal strength ไปหารด้วย factor of safety ทั้งก้อนนี้เรียกว่า available strength หมายความถึงทั้ง ASD และ LRFD ก็พิจารณาตามปกติตามปกตินะครับ โดยที่ notional load มีค่าเท่ากับ 0.002 คูณกับค่าอัลฟาคูณกับค่า แรงที่มากระทำที่เป็น vertical load แล้วเขาก็มีการระบุเพิ่มเติมอย่างที่เรียนให้ทราบว่าถ้าเราใช้ load ระดับ ASD เรา multiply ไปด้วย 1.6 เรา multiply ไปด้วย 1.6 เพื่อ capture displacement ที่เกิดขึ้นมหาศาลนะครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์ load เสร็จเรียบร้อย เราเห็นค่า displacement ที่เกิดขึ้นอย่างมหาศาลแล้ว เราเอา 1.6 กลับเข้ามาหาร เพื่อพิจารณาส่วนอื่นๆต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่คูณ 1.6 เราจะไม่เห็น displacement ที่เยอะนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นประเด็น ส่วนจุด002 มาจากไหน ก็มาจากความที่มันไม่ได้ดิ่งที่เมื่อสักครู่นี้ได้ระบุไปแล้วนะครับ ตาม Standard Code of Standard Practice ที่ L ต่อ 500 นะครับ L ต่อ 500 มันก็คือประมาณ 0.2% หรือ 0.002 นั่นเองนะครับและใน stability นะครับ table ใน commentary เราก็จะเจอตารางนี้ซึ่ง capture หมายถึงว่าเอาสิ่งที่เมื่อกี้เนี่ยผมนำเสนอไปแล้วเนี่ยมา list รายการต่างๆ แล้วก็ระบุออกมาเป็นข้อย่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการพิจารณา deformation ที่น่าจะต้องพิจารณา all deformation ในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่าจะต้องคิดทุกอัน แต่หมายความว่าทุกอันที่มีผลต่อ required strength ทุกอันที่มันมีผลต่อแรงภายในที่เกิดขึ้นเอามาคิดทั้งหมดนะครับ 2 ก็คือพิจารณา second order effect เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันแล้ว first order second order ให้คำนิยามไปก่อนว่า first order คือการวิเคราะห์ first order analysis คือการวิเคราะห์โครงสร้างในสภาวะที่ไม่เกิดการเสียรูป undeformed shape ในขณะที่ second order analysis คือการวิเคราะห์โครงสร้างในสภาวะที่โครงสร้างเกิดการเสียรูปนะครับ และต่อมาข้อ 3 คือพิจารณา geometric imperfection ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการที่มันไม่ได้ดิ่ง out of plumb การที่มันไม่ตรงแด่ว out of straightness เป็นต้น และข้อ 4 คือการพิจารณา stiffness reduction ที่ส่งผลทำให้มันเกิด inelasticity นะครับ เนื่องมาจากว่า inelasticity มันก็จะส่งผลทำให้ stiffness ลดน้อยลง พอ stiffness ลดน้อยลง ก็ส่งผลทำให้ deformation มันเกิดขึ้นเยอะ deformation ที่เกิดขึ้นเยอะ ก็ส่งผลทำให้ internal force หรือว่า required strength มันเพิ่มสูงขึ้น ผมพูดซ้ำไปซ้ำมานะครับ อยากให้ทุกท่านได้ฟังผ่านหูหลายท่านผมมั่นใจยังไม่เข้าใจนะครับ แต่ลองฟังผ่านหูไปเรื่อยๆ แล้วกลับไปทบทวน แล้วย้อนกลับมาดูอีกรอบสองรอบสามรอบ ผมเรียนว่าตัวผมเองดูกลับไปกลับมาไม่น่าจะต่ำกว่า 5 รอบนะครับ ถึงดีขึ้นอาจจะยังไม่เข้าใจทั้งหมดนะครับ แล้วก็พิจารณาเรื่อง uncertainty